เคโนสวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะทุกท่านบ้านเดี่ยวนะคะ ยกพื้นนิดๆนะคะกำลังน่าอยู่เลยค่ะทุกท่าน บ้านเดี่ยวพร้อมที่ดินขนาด สองร้อย ตารางวานะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมาค่ะ อยู่ใกล้โรงพยาบาลโนนสูงนะคะ การเดินทางสะดวกนะคะ ผู้สูงอายุก็อยู่อาศัยได้ค่ะ ตัวบ้านสภาพสวยสภาพดีมากทั้งภายนอกและภายในนะคะ สามห้องนอน สองห้องน้ำ หนึ่งห้องพระ หนึ่งห้องครัว มีโรงจอดรถ มีแอร์ค่ะ ทุกอย่างครบเลยนะคะ พร้อมเฟอร์นิเจอร์ค่ะ เข้าอยู่ได้เลยค่ะทุกท่าน และยังมีบ้านหลังเล็กด้วยนะคะ อีกหนึ่งหลัง มีผลไม้ค่ะ มีมะม่วงเขียวเสวยนะคะ ออกผลผลิตแล้วค่ะ ราคา สองล้านแปดแสนห้าหมื่น บาท พร้อมยื่นกู้แบงค์ให้ฟรีและดูแลให้นะคะ สนใจแปลงนี้นะคะ โทรคุยสอบถามนัดชมพื้นที่แปลงจริงนะคะ ติดต่อทักได้เลยค่ะ มีเบอร์ติดต่อผู้ขายใส่ให้ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิป ให้ท่านได้คุยเจรจานัดหมายกันโดยตรงนะคะ เพื่อความสะดวกทั้งสองฝ่าย สำหรับในวันนี้ JK โน ต้องลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม JK โน นะคะ สวัสดีค่ะ